จะมีคำหนึ่งที่แบบเวลานึกนะก็แล้วก็แล้วก็อะไรเงี้ย ครับผมแล้วก็อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็แล้วก็อะไรอย่างนี้นะ
ใช่
ค่ะ
มาก ครับผม
ใกล้จะปีใหม่แล้ว ปีนี้กะว่าจะไปเขาน์ดาวน์ที่ไหนคะ
ปีใหม่นี้มีงานที่เชียงใหม่กับน้องแก้ม แล้วก็น้องเซนนะครับ แล้วก็พี่เป๊กครับผมก็ ใครที่อยากจะไปเขาน์ดาวน์กับ Fluke ก็ไปที่เชียงใหม่ได้ครับ
แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับอีกหนึ่งสาวสวยนะคะ น้องวิววรรณรสนั่นเอง ใกล้จะปีใหม่แล้ว ปีนี้กะว่าจะไปเขาน์ดาวน์ที่ไหนจ๊ะ
จริงๆ แล้วในใจเนี่ยก็ยังอยากไปต่างจังหวัดค่ะ ตามปกติเพราะว่าเป็นที่พักผ่อนแล้วก็อยากไปภูเขาทะเลอะไรไปแต่ถ้าดูจากคิวงานแล้วก็น่าจะทำงานอยู่ในกรุงเทพเนี่ยค่ะ
นักข่าวแบบไหนประเภทไหนที่น้องวิวเจอแล้วแบบเบื่อมาก ไม่อยากสัมภาษณ์เลยอยากเดินหนีไปให้ไกล
ไม่อยากสัมภาษณ์เลยอยากเดินหนีไปให้ไกลจริง ๆ แล้ว <laughs> มีแต่นักข่าวเดินหนีวิว <laughs> เพราะสัมภาษณ์แล้วพูดเยอะมากค่ะคือก็จริง ๆ ก็ไม่มีอะไรแบบ อาจจะ อ๋อบางทีเป็นถามข่าวที่เหมือนเราตอบไปแล้วหรือข่าวก็สิบหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แต่จริง ๆ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรกับพี่นักข่าวเท่าไหร่ค่ะ
ได้หมดเนาะ
ได้หมด
ขอบคุณน้องวิวมากค่ะ เอาล่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะ เดินมาเจอหนุ่มหล่อคนนี้เลยกายรัชชานนท์นะวันนี้รู้สึกว่าโอ้โห หล่อเท่ไปเลยทีเดียว
เหรอครับ
ใกล้จะปีใหม่แล้วกะว่าจะไปเขาน์ดาวน์ที่ไหน
คืออย่างนี้นะครับผมคือตอน ทำงานเนี่ยนะครับผมตอนนี้กายถ่ายละครอยู่ค่อนข้าง จะเต็มอาทิตย์แล้วนะครับผมก็เลย ช่วงเวลาปีใหม่เนี่ยอยากจะพักผ่อน อยากจะพักอยู่ที่บ้าน อยากจะ refresh หน้าตา reboot เครื่องของเราหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับผม เพราะว่ากว่าจะเลิกละครก็วันที่ 28 ละกว่าจะมาถ่าย พอจะมาถ่ายอีกก็คือวันที่ 4 นะครับผมมีเวลาพักอยู่แค่1อาทิตย์ จะไปไหนอะไรกับเขาก็ไม่ค่อยได้ นั้นขออวยพรให้ ขออวยพรแน่ปุ๊กขออวยพรนะครับให้คนที่ไปเที่ยวต่างประเทศหรือว่าอยู่ในประเทศไทยเราเองเนี่ยนะครับผมก็ เดินทางปลอดภัยเที่ยวให้สนุกนะครับ แล้วก็ เรื่องกินเหล้าเมายานะครับผมก็อย่าเลยครับผมเพราะว่า มันเป็นความปลอดภัยของเราครอบครัวเราแล้วก็สังคมครับ
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะหนอนดูหมองไปถนัดตาเลยค่ะ เพราะว่าโอ้โห เจอกับความขาวกระจ่างของฟางพิชยาและยอมจริง ๆ เลย สวัสดีค่ะ นะก็เดี๋ยวถามนิดนึงแล้วกันเวลาโดนสัมภาษณ์แบบนี้มีไหมมีคำไหนที่เป็นคำที่ติดปากที่เราเนี่ยต้องพูดเกือบจะทุกครั้งเลย
คำติดปากอะค่ะก็จะมีคำว่าแบบว่า ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องพูดแบบว่า แล้วก็ใช่ไหมคะท้ายประโยค ซึ่งเขาไม่รู้กันเราก็แบบอะไรใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะใช่
เลย
ค่ะ
ใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะวางแผนไว้ว่าจะไปเขาน์ดาวน์ปีใหม่ที่ไหน
ปีใหม่นะคะฟางวางไว้ว่าก็น่าจะอยู่กรุงเทพนี่แหละค่ะเพราะว่าต่างจังหวัดก็จะคนเยอะฟางก็อาจจะทานข้าวกับเพื่อนๆแล้วก็อยู่บ้านดูทีวีเขาดาวไปพร้อมกับทีวีดีกว่า
นี่นะคะเราก็อยู่กับน้องกันเดอะสตาร์สวัสดีค่ะ น้องการเวลาโดนสัมภาษณ์แบบนี้ เรามีคำฮิตติดปากคำไหนไหมที่เราจะต้องพูดแทบจะทุกครั้งเลยเวลาที่โดนสัมภาษณ์
ตอนนี้นะครับคำนี้นะครับ
เน็ตนงขายของเน็ตนง
ขายของนิดนึงครับ ก็มันมีหลายอารมณ์ไงฮะอารมณ์ที่แบบว่าเจอเพื่อนๆแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเล่นมุกอะไรไม่รู้เรื่องเลยเราก็จะแบบเฮ้ออะไรอย่างงี้หรือว่าอารมณ์แบบในเพลงคิดถึงอยากจะง้อคนที่เรารักก็เป็นอารมณ์นี้ได้ใช่ครับผม
คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะเราอยู่กับน้องน้ำตาลเดอะสตาร์วันนี้มาแบบว่าสีแดงแรงฤทธิ์มาเลยทีเดียว สวัสดีค่ะ ใกล้จะปีใหม่แล้ว ปีนี้กะว่าจะไปเขาน์ดาวน์ที่ไหนเอ่ย
ก็ยังไม่ได้คิดไว้เลยค่ะ ก็คงจะไปไม่ใกล้ไม่ไกลแถวนี้นะคะ ที่ไหนที่มีเขาดาวน์แล้วก็ต้องดูก่อนว่าที่ไหนแบบ น่าจะปลอดภัย <laughs> ต้องเช็คนิดนึงค่ะ
ต้องใช้ความปลอดภัยนิดนึงเนาะ
ปลอดภัยก่อนค่ะ
ถ้าเกิดมีโอกาสปีใหม่นี้ไปเที่ยวเกาะแล้วติดเกาะขึ้นมาปุ๊บให้เลือกอุปกรณ์หนึ่งอย่างที่จะสามารถเอาติดตัวไปได้ระหว่างไฟแช็กไฟฉายกับพลุไฟ น้องน้ำตาลจะเลือกอะไรและเพราะอะไร
ก็คงจะเป็นพลุไฟนะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ใหญ่ที่สุดแล้ว มันเป็นการส่งสัญญาณที่ยิ่งใหญ่มาก คนน่าจะรู้ว่า เอ้ย มีคนอยู่ตรงนั้นก็อาจจะแบบมาช่วยเราได้ค่ะ